เรียบร้อยครับ กัดแล้วครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผม แต่ก็แต้ม สมกับชุดเล็กจริงๆครับผมแต้ม ชงซิลผิวสีดำเขียวนะครับ แต้มที่แรกมาแล้วครับ คัน เป็น สตรีม 3-6 ครับผม รอกซีเซียแมสซารี่สาย 0-6 ตัวเป็นชงเบอร์ 1เหยื่อที่ใช้เป็น ชงซิลผิวครับผม ไปถ่ายรูปกัน ได้แล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กัดชงซิลผิวครับ สีดำ ท้องเขียว คันสตรีมชุดสตรีมชุดเป็นเอ็ก สนุกครับผมขอบคุณครับ